สวัสดีค่ะ Brand Sharing News วันนี้ตอมมี่จะพาทุกคนเข้าสู่สาระดีๆเกี่ยวกับ branding ผ่านแบรนด์ที่ชื่อว่า Lock Box มาฝากกัน เราไปชมกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งชื่อล็อกเกอร์แล้วก็ชื่อบริษัทเขาเลยค่ะ
อืม บริษัทล็อกบ็อกเกิดขึ้นมานานยัง
เอ่อเพิ่งเกิดขึ้นมาในปีนี้ค่ะ แล้วก็เป็นไทยปีแรกด้วยค่ะ
เป็นไทยคือ
อ๋อเอ่อเป็นล็อกเกอร์ฝากของของเป็นล็อกเกอร์ฝากของที่แรกของไทยค่ะ
ดีไหมหายใจ หายใจกันไหมเอ้ยพี่ก็ลุ้นไปด้วยเลยอะไรวะ
เหมือนเจ้าของบริษัทอะค่ะที่เขาอายุ ยี่สิบห้า ปีเหมือนเขาไปเที่ยวต่างประเทศใช่ไหมคะแล้วเขาก็ไปเห็นว่าแบบที่ญี่ปุ่นก็มีอังกฤษก็มีแต่ว่าแบบที่ไทยก็ยังไม่มีเขาก็เลยเอาตรงนั้นนะคะมาสร้างที่ไทย
เขาเรียกว่า brand value คือประโยชน์ก็คือสามารถทำให้คนที่เดินทางไปมาเนี่ยที่แบบต้องใช้ใช้อ่ะเขาเรียกว่าการโดยสารรถสาธารณะถูกไหมถูกป่ะอ่าสะดวกสบายขึ้นแต่พี่ยังไม่เห็นมุมว่ามันเกี่ยวกับแบรนด์ยังไง
เหมือนเป็น
A few moments later.
อ่ะกฎข้อต่อไปในการที่เราจะนำเสนอคอนเทนต์นะคะเรื่องราวคอนเทนต์เนี่ยมันจะน่าสนใจอ่ะมันก็จะอ่ะถ้าเป็นเหมือนเราขึงเชือกอะค่ะปมที่หนึ่งอะมันต้องน่าสนใจก่อนเราต้องรู้ก่อนว่าหนึ่งสินค้าน่าสนใจไหมถามว่าตัวนี้น่าสนใจไหมน่าสนใจเพราะอะไรเข้าสู่คือใหม่เป็นของใหม่ถูกไหมคะมีความน่าสนใจเพราะใหม่แต่ว่าความใหม่นี้เราต้องตอบให้ได้ก่อนว่าเฮ้ยแล้วเราจะโยงเข้าสู่เรื่องของ branding ได้ยังไงอ่ะหนึ่งแล้วล่ะใหม่เป็นแบรนด์ใหม่น้องใหม่ที่เกิดขึ้น inspiration เขาน่าสนใจคือเขาได้มาจากต่างประเทศใช่ไหมอีกอันนึง inspire น่าสนใจคือเจ้าของอายุน้อย
ใช่
ถูกไหมคะสองอันละแต่มันยังไม่ได้หัวใจอ่ะ